สวัสดีค่ะ วันนี้ Bcosmo จะมาแนะนำรถเข็นอลูมิเนียมอัลลอยแบบล้อแม็ก 16 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ประกอบของรถเข็นรุ่นนี้กันค่ะ ที่พนักพิงกับเบาะรองนั่งจะเป็นแบบผ้านะคะ ก็จะมีลวดลายแบบนี้สามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นที่พักเท้า ที่พักเท้าสามารถเก็บขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีมือจับสำหรับการเบรกมือค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นแบบเบรกล้อค่ะ สามารถกดลงได้เลยเพื่อทำการล็อกล้อค่ะ ที่นั่งนะคะจะมีเข็มขัดนิรภัยมาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีกระเป๋าใส่สัมภาระค่ะ ล้อหน้านะคะจะมีขนาด 7 นิ้ว ส่วนล้อหลังจะมีขนาด 16 นิ้วค่ะ หากสนใจนะคะสำหรับรถเข็นรุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างของ Bcosmo ได้เลยค่ะ